ครับ
ว่า นั่งเครื่องบินกันมาเลย
เอาไม่เมื่อกี้คุยหนูจะคุยเรื่องงานไหมฮะ
ว่าอะไรมาจากตรัง
อยากรู้ว่า
เออ
นั่งเครื่องมาแล้วก็นั่งรถต่ออะไรอย่างงี้
ทำไมต้องแบบไปเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
อ๋อคือมันเป็น มันเป็นแผนที่วางไว้ตั้งนานแล้วครับของของกลุ่ม ของกลุ่มที่สนิทกันของกวนๆอะไรเงี้ยฮะแล้วทีนี้ ก็คือคุยกันไว้ว่าเออเดี๋ยวเล็กวันนั้นเล็กมีงานที่ตรังก็ไปงานที่ตรังเสร็จบินกลับมามันค่ำๆประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยนั่งรถไปต่อสุดคนอื่นเบี้ยว
อ่า
จริงๆนะพี่กรณ์ก็เบี้ยวเนี่ยผู้จัดการก็เบี้ยวจริงๆต้องไปด้วยกันนะ
อ่า
จู่ๆเบี้ยวไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะเลยก็เลยเออไหนๆวางแผนมาแล้วก็เลยอ่ะไปคนเดียวก็ได้เพราะว่าเตรียมกับทางทางพี่สาวพี่จอยทางทูนไว้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไป
เหมือนเรา โดนหักหลังไปด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เหมือนโดนทางหลังไปด้วยจริงๆแต่ว่าก็โอเคฮะเราก็เหมือนกับว่าเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราว่าง
ครับ
เราก็เลยเออเหมือนได้เที่ยวไปด้วยก็โอเค
ไม่ได้เป็นแผนให้ไปเซอร์ไพรส์สองคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฮะคือเขาคือเขามีพี่คนหนึ่งที่ที่สนิทกันในกองเนี่ยเขาเขาตั้งใจไปด้วยว่าสรุปวันนั้นเขาถ่ายละครเลิกดึกก็เลยอดไป
พอทุกคนเบี้ยวเราถือว่าเข้าทางเราไหม
ก็ไม่เข้าทางนะครับไปเราเราไม่ได้ไปสองต่อสองเราไปด้วยก็เจอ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 ครอบครัวเขาอะไรอย่างงี้
มันเป็น moment ที่แบบมุ้งมิ้งไงพี่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหลายคน
มันมุงมิงไหมเลยเพราะว่าพอพอไปคนเดียวมันเลยดูมุงมิงแต่จริงๆเราต้องบอกว่าไปจะจะไปกันหลายคนเนี่ยเนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
คนมองแบบโหดูเราแบบทุ่มเท
ตัวดี
ทุ่มเท
ทุ่มทุนมาก
อะไรอย่างงี้ไง
คือไม่ได้ทุ่มเทก็คือเราไม่ได้ขับรถเองด้วยไง
อืม
ถ้าเกิดเราขับรถเองอะทุ่มเทจริงๆแต่เราไม่ได้เราก็นอนบนรถไปแล้วก็เหมือนไปชิลๆได้ได้ไปเที่ยวหัวหินด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนพี่โก้ก็ชงในรายการเรื่องเล่าอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมันต้องมีอะไร
เออพี่โก
มีอะไรแน่ๆ
แน่นอน
พี่เห็นแล้วฮะเล็กได้ดูได้ดูคลิปละเรื่องเล่าเช้านี้วันนั้นที่พี่โกแซวอ่าพี่
เลย
เออ
ป๋อด้วย
ใช่
ก็ก็ก็เห็นแล้วแหละฮะก็ก็รู้สึกเอ๊ะ ก็ไม่ได้คุยกับพี่โกนะทำไมพี่โกรู้เรื่องรู้หมดเลยแต่ไม่แต่มันคือพี่โกไม่ได้คุยกับเล็กพี่โกพูดเหมือนแบบเหมือนแบบได้คุยกันอะไรเงี้ยก็ก็ก็แซวๆแหละฮะคงแต่ไม่มีอะไร
อ่ะของขวัญที่ให้เป็นอะไรยังไง
นั่นกันแดดฮะ
ทำไมถึงเป็นแว่นอ่ะ
คือจริงๆแล้วรุ่นเนี้ยเออเล็กก็อยากได้ฮะแต่พอเล็กไปซื้อมันมีสองสี ก็เลยซื้อกันให้พี่จอยเลยของวันเกิดแล้วกันอะไรอย่างงี้อืม
เนี่ยเห็นพี่จอยบอกเป็นแบบเดียวกับที่เราใช้
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามัน พอไปที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีอีกสีหนึ่งนะคะคุณอาเล็กอะไรเลยก็อ๋ออีกสีหนึ่งเป็นไงอ๋อปึ๊บ โอเคเอา
หลายคนก็เลยตีความหมายว่าเออแบบซื้ออะไรเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยสื่อความ
ใช้คู่กัน
แหมถ้าเป็น
หมายไว้หรือเปล่า
แหมถ้าเกิดจะมุ้งมิ้งไงเราซื้อแหวนเลยดีไหม
อ่า
เราซื้อแว่นก็เหมือนเป็น
ปีหน้าเนาะ
มันเป็นของที่ใช้ได้อะไร
อ๋อไม่ใช่
มันเป็นของที่ใช้ได้อะไรเงี้ยมันเป็นของที่ใช้ได้แล้วก็น่าเป็น เป็นเป็นเป็นพี่จอยน่าใช้บ่อยด้วยแว่นกันแดดอะไรเงี้ย
เหมือนพฤติกรรมเรามันดูเหมือนแบบมีอะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับเป็นคนนี้อยู่แล้วแต่ว่าคำนึงกับเพื่อนๆคนอื่นก็เซอร์ไพรส์นะแต่ว่า อ่ะพอเป็นที่พี่จอยเขาก็เลยจับจ้อง
อืมของพี่จอยมันมากเป็นพิเศษหรือเปล่า
ด้วยความที่สนิทกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้มากกว่า
มันดูเหมือนแบบน่าจะเหนื่อยแต่เอ๊ะทำไมถึงแบบไม่เหนื่อย
ความจริงไม่เหนื่อยนะมันไม่เหนื่อยอยู่แล้วคือเราเราเหมือนได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหนื่อยเราก็เราก็โอเคเพราะเราชอบทะเลอยู่แล้ว ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ไม่เหนื่อย
ชงกันอยู่สามคนนี่แหละ
สรุปยังไงครับพี่เล็ก
อ่า
อ่ะ
จะ
ความสัมพันธ์ยังไงอะไรอ่ะ
ก็เหมือนเดิมฮะเป็นสนิทกันแบบนี้ไปเรื่อย
จีบไหมครับ
มันจะไปไกลได้กว่านี้ไหมคะ
ๆไม่จีบไม่จีบ หนูมันเป็นเรื่องของอนาคตฮะเรียกว่าทุกวันนี้มันมันเล็กตัวตัวพี่จอยเองเขาก็ไม่ได้อยากจะ มีแฟนหรืออะไรตัวเล็กเองก็ไม่ได้อยากมีแฟนหรืออะไรด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่าการที่คนสองคน สนิทกันงี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
อืมความจริงมันคนเรามันไม่จำเป็นต้องอย่างเล็กกับเล็กเล็กเฉยๆนะ
อืม
อืมก็ก็ก็เป็นเงี้ยดีแล้วเป็นพี่น้องกันไป
ถ้าโอกาสมันเป็นไปได้ก็ก็ก็ได้
ถ้าเกิดอนาคตมันจะเป็นอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปพูดงี้ดีกว่า
เออ
อ่ะอีก
ถามถึงเรื่องในกองเห็นว่าถ่ายละครคู่กับเอ่อถ่ายละครเรื่องเดียวกับพี่น็อตแต่เห็นว่าแบบไม่คุยกันเลยในกองอะไร
ฮะ
ทางเดินแห่งรักก็
อย่างงี้
อ๋อทางเดินแห่งรักกับพี่น้องวรฤทธิ์
เออ เออ
อ๋อ
คนก็มา
คุยคุยปกติพี่น้องเขาน้องไปวันนั้นปิดกล้องก็เจอกัน ต้องพูดว่า กับพี่อู๋ก็ไม่ค่อยได้คุย กับพี่ป๊อปก็ไม่ค่อยได้คุยเพราะว่า เพราะว่าเรื่องนี้คือเหมือนกับว่าสี่คู่เขาเหมือนแยก part กันเลยฮะเราไม่เราจะไม่ค่อยได้เจอคนอื่นเลยกับสามแซบเนี่ยจะเห็นจะรู้เลยว่าแบบพี่อู๋เขาพูดว่าแบบเพราะคนอื่นจะรู้ไงว่าเล็กแบบเป็นตัวเหมือนประมาณตัวป่วนกองแต่พี่อู๋เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เจอเลยพี่พี่อู๋เขาเพิ่งรู้วันนั้นว่าแบบวันที่ถ่ายรายการว่าแบบอ๋อเหรอเล็กหน้าหมั่นไส้เหรออะไรเงี้ยฮะ
แต่อย่างกับพี่น็อตนี่ได้คุยถึงพี่จอยบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วฮะ
อืม
เออก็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 คุยปกติเหมือนคุยเรื่องเรื่องในกองธรรมดาก็จะแต่เจอพี่น็อตในกองบ้างแต่คือคือเหมือนกับว่า เราไม่ได้เข้าซีนด้วยกันแล้วก็ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้คุยกันแค่นั้นเองแต่คุยปกติ
แล้วเราซี ซีเรียสไหมพอแบบคนมาจับตาว่าเออมันไม่คุยกันในกองมัน
ไม่ซีเรียสครับเพราะจริงๆเราคุยกันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยอืม
เกรงไหมคะเวลาเจอพี่เขาทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็มีข่าว
ไม่เกรงไม่เกรง ไม่เกรงเลยปกติเลยฮะเรียกว่ามันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แหละมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
เหมือนเราเข้าหาพี่เขาน้อยหรือคุยน้อยหรือเปล่าคนก็เลยมองเอ้ยเหมือนไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ความจริงไม่ได้เข้าหาใครเลยนะ <laughs> เข้าหาใครคือความจริงก็ก็ก็คืออย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดว่าเราได้เจอใครบ่อยเราก็จะสนิทแหละ
เออ
แต่กับพี่น็อตกับพี่อู๋อะไรเงี้ยเราเราเจอน้อยพี่ป๊อปด้วยคือกับพี่ป๊อปเนี่ยมาเจอกันก่อนปิดกล้องวันเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คุยเลยก็จะมาแต่พอมาเจอกันก็คุยกันปกติอืมทั้งสามคน
ไม่เข้าใจ อันนี้คือปิดกล้องไปแล้ว
ปิดกล้องไปแล้ว
อ่ะล่าสุดเห็นว่าละครทางเดินแห่งรักมันมีกระแส วิจารณ์ออกมาในเรื่องของเนื้อเรื่องดำเนินเรื่องช้าเสื้อผ้าหน้าผมด้วย
อ๋อเลยก็
พอทราบประเด็นนี้ไหมครับ
พอทราบฮะแต่เรียกว่าก็ด้วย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 ตัวบทด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่ามันด้วยหลายๆอย่างมันก็มันก็แต่บางคนก็ชอบบางคนก็จะมีก็มีคนที่บอกว่าชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเรียกว่ามันแล้วแต่คนชอบด้วยแหละฮะเรื่องของ
ส่วนตัวเราในฐานะที่เป็นนักแสดงเรารู้สึกแบบซีเรียสไหมกับกระแส
คือไม่เล็กไม่ซีเรียสมากนะเพราะว่าเล็กเล็กรู้สึกว่า เล็กดูแล้วเล็กเล็กโอเคกับกับกับผลงานกับกับสิ่งที่เล็กได้เล่นออกไปเล็กเล็กว่าเล็กว่าโอเคแล้วสำหรับเล็ก
ได้มีคุยถึงกระแสนี้กับผู้จัดอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่ได้เจอเลยฮะอืมไม่ได้เจอพี่หน่อยเลย
กับเพื่อนนักแสดงนะคะเราได้คุยไหม
ถึงก็ไปเลย
ว่ามันมีกระแสแบบนี้มา
อืม ยังไม่ได้คุยกับใครเลยเพราะว่าไม่ได้เจอด้วยหลังจากเพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากปิดกล้องเราเราไปถ่ายรายการก็เจอคุยกันบ้างแต่ว่าตอนนี้ถ่ายรายการละครยังไม่ on air ไม่มีกระแสพวกนี้กันเลยก็ยังไม่ได้คุยกัน
โอ
อืม
โอเคค่ะ
เคครับขอบคุณค่ะ
แหม